ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วงไกด์ผู้เล่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องคณะเดินทางหรือว่าบอสป้ายนั่นเอง เราเคยพูดถึงในเมื่อของปีที่แล้วไปแล้ว แต่ว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องของในปีนี้บ้างก็คือว่าเรามีทีมอะไรเปลี่ยนในรอบนี้ ก็คือเดี๋ยวเราคิดว่าไอ้คลิปเนี้ยเดี๋ยวเราจะทำวนแบบทุกๆ ครั้งที่มันเปลี่ยน rotation อาจากที่ทุกคนรู้กันว่าไอ้บอสไอ้ในโหมดเนี้ยมันจะสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือมันมีบอสทั้งหมด ห้า ตัว แต่ว่าเราดูไม่ได้เพราะเหมือนว่าเว็บมันล่มหรืออะไรสักอย่าง <laughs> เราก็เลยกดดูไม่ได้ แต่แปลว่าให้รู้ว่ามันมี ห้า ตัว แล้วก็มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามรอบ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมันเปลี่ยนรอบใหม่ เราคิดว่าเราน่าจะทำคลิปแนะนำทีมใหม่อีกรอบอ่ะเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาแนะนำทีมกันก่อนเลย เอาเราอาจจะแนะนำเป็นภาพรวมแบบเลเวลสามส่วนใหญ่เราจะลงเป็นเลเวลสามไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ด้วยว่ามีตัวไหนแทนได้บ้าง แล้วก็เรามีทีมอะไรที่แบบเคยเจอบ้าง อ่ะมาเริ่มกันที่ตัวที่ง่ายที่สุดกันก่อนเลยก็คือชิมังคุดนั่นเองตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครมีของดีๆนะ คือแบบจบได้สบาย นี่คือทีมปัจจุบันของเราก็คือจะมีเป็นโลอาน่าใส่ถึก แล้วก็ต้องใส่ Idol Cheer ด้วยแต่ว่าเราไม่ใส่เพราะเราไม่ซีเรียสเรื่องลงบอร์ดป้ายแล้ว อันนี้ของเราใส่เป็น arena ลง arena คือเงื่อนไขไม่มีอะไรมากเลยแค่มันถึก ใส่เซตเลือดฟรีจบแค่นั้นเองที่เป็นเลือดนะไม่ใช่เป็นรองเท้า speed แล้วก็ใส่เป็น Idol Cheer เพื่อดันตัวที่ตีแรงที่สุดมาแค่นั้นเอง แล้วก็ของเราจะมีเป็นเฮลกาจะเป็นตัวหลักของเราก็คือเป็นตัว buff speed แล้วก็ก่อแตกแล้วก็ดัน turn ด้วยเพราะ skill นี้ถ้าเกิดเป็นธาตุไม้ทั้งตี้นะเวลากดอะมันจะดัน turn ด้วย แล้วก็จะมีใส่เป็นไอ้ Border Coil เพราะว่า skill สามมันไม่ใช่โจมตี มันจะ buff speed เพิ่ม แล้วของเราก็จะมีเป็นมุกใหม่ของเราก็คือริวก้านั่นเองเวลแค่ห้าสิบถ้าเกิดเวลหกสิบนะมันสามารถ one shot บอสได้เลย แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำซึ่งของก็รู้สึกจะระเบิดไปให้ใครสักคนก็เลย crit rate ไม่ถึง แปดสิบห้า <laughs> แต่ว่าคงไม่เป็นไรก็คือเอาแค่ crit rate แปดสิบห้า แล้ว artifact ที่จริงต้องใส่ Bloodstone ถ้าจะให้ safe นะ แต่ Bloodstone ของเราเต็ม เราก็เลยใส่อันนี้ก่อนเพราะเราอย่างที่บอกไม่ซีเรียสเราไม่ต้องการ one shot บอสเราต้องการแค่ให้มันตีเกิน damage ให้ได้สัก ห้าแสนก็โอเคละเออแต่แต่ทีมนี้ตีได้ประมาณล้านสองแล้วก็จะมีเป็นแรมแรมเนี่ยเป็นตัวที่ดีมากเพราะว่าโอ้ artifact ก็ไม่มีเดี๋ยวค่อยไปใส่ ก็คือถ้าใส่ก็ใส่เป็นอ่าใส่ได้ สองอัน artifact ตัวเองก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นคานาดานักเก็ตก็ได้ ไม่ใช่ไม่มีนักเก็ตหรอก แต่ว่ามันพูดติดปากนี่ก็คือใบนี้อ่าโอเคเอาใบนี้มานี่ก็ใส่เป็นเพิ่ม damage ให้ติด debuff ซึ่งก็บิวแปดห้า แล้วก็ที่เหลือก็ damage เต็มข้อเลย แล้วก็อย่างที่รู้กันว่าตัวนี้มัน limited แต่ถามว่าเอาใครแทนได้บ้าง เอาจริงๆ ใครแทนก็ได้ที่เป็นธาตุไม้ damage ได้หมดซาฮักได้ไหมได้อ่ายูฟิเน่ได้ไหมได้ริมรูได้ไหมไม่ได้ริมรูตัว พี วี พี อาเรนเซ่ได้ไหมไม่ได้บุยเซอร์ต้องเป็นตัว damage แท้ๆแบบอ่าไซรินได้ไหมไซรินแล้วว่าไม่คุ้มเอาตัวอื่นดีกว่า แล้วก็ถ้าเกิดแนะนำจริงๆ ก็คงจะเป็นเออร์เวลแลนเนี่ยได้ คือส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่ one shot แบนชีตัวไหน one shot แบนชีได้เอาตัวนั้นมาใส่อ่าแบบไบเคนเนี่ยไบเคนก็ได้นะเอาไบเคนมาได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีใครอีกอ่าที่เป็นเห็นมุกใหม่ล่าสุดเลยนะ จะมีเป็นเซตซิดอ่าซิดซิดก็คือตัวนี้ นี่สามารถเอาซิดมาได้แต่ว่าซิดต้องเปลี่ยน build เป็น build ใส่ damage นะ ต้องเป็นเซตที่ damage แล้วเรารองเท้า attack หรือ speed ให้มันได้สัก speed ประมาณร้อยแปดสิบร้อยหกสิบอะแล้วมันจะดีมาก เพราะว่ายังไงก็มีให้มันตีแรงสุดให้ให้มันแบบโดนผลักพอมันโดนผลักปุ๊บเดี๋ยวทุกคนก็จะช่วยดันเอง แต่สำหรับเราเราว่าแรมอ่ะดีสุดละถ้าเกิดใครมีแรมมันฟรีด้วยก็คือมันเป็นตัวฟรีแล้วก็ มันปั้นหกดาวมาให้เลย เราก็เลยไม่ต้องไปปั้นหลายตัว แล้วก็มันไม่ได้ใช้ที่ไหนนอกจากด่านนี้ ดังนั้นก็ถ้าใครมีก็ใช้นี้ดีที่สุด แต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกไป ใครก็ได้ที่เป็น damage แล้วก็ตำแหน่งเฮลก้ามีใครแทนได้บ้าง แล้วว่าอย่าเฮลก้าดีสุดแล้ว เอามาใส่นะ ใครไม่มีไปปั้นซะ ปั้นด้วยห้าสิบก็ได้ ไม่ต้องซีเรียสริวก้าก็เหมือนกัน เราว่าดีสุดแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนตำแหน่งของริวก้าจะเป็นตำแหน่งของแลนดี้ คือเรามาเอามาแทนแลนดี้ เพราะว่าแลนดี้เนี่ยเราไป arena และแลนดี้ใน arena ใส่ Guiding Light ซึ่ง Guiding Light ในโหมดนี้มันไร้ประโยชน์ มันมันไม่ดี แต่ถ้าเกิดใส่ริวก้าเนี่ยเราสามารถใส่ Bloodstone แล้วมันจะเป็น healer ได้ ซึ่งเนี่ยเราว่าริวก้าเนี่ยมันจะดีกว่าแลนดี้ตรงที่มันมี buff ทุกอย่างเลย แล้วมันก็มี debuff ด้วย คือมันจะเป็นออกแนวเกิดมาเพื่อด่านนี้โดยเฉพาะอ่ะเนี่ยมีดาบหัก มี slow มี speed ซึ่งเมื่อก่อนไม่มี slow ถ้ามี slow ก็เลยไปทำให้ผ่านง่ายๆขึ้น แล้วก็เนี่ยมันจะดึงคนที่ตีแรงที่สุดมา ซึ่งยังไงก็ได้ คือยังไงก็ดึงถึงอ่ะ เออ แล้วก็มีก่อแตกด้วย เออ ดีมากๆ แต่ก่อแตกจากเฮลก้ามันก็พออยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีโรน่าใครแทนได้อีก เราว่าเอาเป็น เราไม่คิดว่าเดซิน่าจะแทนได้ อาจจะต้องเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือเอาเป็นแท้ง คือโหมดนี้ต้องเอาแท้งมาถึงจะแทงได้ ถ้าถ้าคนยืนหน้าไม่ใช่โรน่ามันแทงไม่ไหว พอบอสมันตีแรงมาก โดยขนาดโรน่าที่แบบ full ถึกมันยังแบบเกือบตายเลย ถ้าโดนบอสตี ถ้าแนะนำก็มีเป็นแท้งอะไรก็ได้ธาตุไม้ อ่า ก็คือยุนฮา คูริ อามิน ได้หมดเลย แต่เราว่าแนะนำดีสุดก็คงจะเป็นคูริ คูริน่าจะ work สุดแล้ว แต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆ ก็เอาแทงธาตุน้ำไปก่อนก็ได้ที่เอาไว้ใช้ ก็แบบใครมีคาวก็เอาคาวไม่ได้ เอาโรสมาก็ได้ ได้หมดเหมือนกัน โรสก็ช่วยดึง turn ด้วย ก็ดีเหมือนกัน ถ้าเป็นแทงอะไม่จำเป็นต้องเป็นธาตุไม้ แต่นะว่าให้ต้องเป็นแทงแต่ถ้าเกิดว่าใครมีโรอาน่าบอกเลย build ถึกแล้วก็มายืน เป็น build เดียวกับ arena โรอาน่าใช้ build เดียวทั่วทุกอาณาจักร ก็คือลง raid ลงดันลง arena build นี้หมดเลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมาก เปลี่ยนแค่ artifact อะไรอย่างนี้ แต่ก็คือไอดอลเชียร์มันจะ work สุดเพราะมันช่วยดันให้เยอะขึ้นเวลาบอสมาตีหมู่ โอเค นี่ก็คือทีมธาตุไม้ ใครมีทีมอื่นก็อยากเสนอก็มาเสนอกันได้ เพราะเผื่อบางทีเราลืมตัวละครอะไรไป แต่ว่าสาม สองตัวเนี้ยยังนำให้เอามาใช้ ถ้าเกิดใครยังไม่มีหรือยังไม่ได้ปั้นไปปั้นซะปั้นแค่ห้าสิบแป๊บเดียวนะ แล้วก็ไปบอสต่อไปกันเลยดีกว่า ก็คือตัวต่อไปเป็นบอสไม้ บอสไม้นี่ก็ง่ายเหมือนกัน เพราะว่าตัวละครธาตุไฟได้ปั้นทุกตัว อ่า ของเราเป็นทีมนี้ ถ้าเกิดที่จริงอ่ะเขาเอาเซซิเลียไฟเนี่ยเอาลาร์ดมาแทนได้ คือเอาลาร์ดมาเล่นได้ แต่ว่าลาร์ดของเราเป็นบิว arena เราก็เลยไม่ได้มาแทน เพราะว่ามันไม่ใส่ออเรียส มันต้องใส่ artifact ที่เป็นอ่าบอส เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเรามีไหม เราน่าจะยังไม่ได้ใส่เหมือนกันของเซซิเลีย ก็อ่าเลียก็ได้นะ เออเลียก็ได้ ใครก็ได้ แล้วว่าถ้าตอนนี้เลียก็น่าจะดีกว่า เอออีนับน่าจะดีสุด เพราะว่าอีนับเนี่ยมันถ้าเกิดใส่เคาน์เตอร์นะ มันก็จะเคาน์เตอร์ใส่หน้าบอสด้วย ถามว่าดีไหม ก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ แต่มันดีตรงที่มันมี buff crit damage ให้อ่าเซซิเลียเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนของเราใส่เป็นไอ artifact อันนี้ เป็นบวก crit rate อ่า เดี๋ยวเราหาก่อน เพราะของเราเอาไว้ใช้กับบอสมืด คือบอสมืดเราเอาใส่ crit rate บวกไปให้ อ่า เป็นใบนี้ อ่า เราใส่ใบนี้บวก crit rate ให้ แต่ก็คือถามว่าจำเป็นต้องใบนี้ไหม ไม่จำเป็น ใส่เป็นอะไรก็ได้ อย่างที่บอกไปฮะ จะมีเป็นใบนี้ที่ช่วยเพิ่มถึก ถ้าเกิดแทงตัวไหนอัศวินคนไหนที่แบบแทงบอสไม่ได้ติดแทงไม่ไหว ไปแลกใบนี้มา ใบนี้แลกได้ที่หอฝึกตน ใครยังไม่รู้ว่าหอฝึกตนคืออะไรก็ไปดูคลิปไกด์เราเอาไปแล้วของปีนี้ โอเค สั้นๆ ก็ปีประมาณนี้ก็คือเบลเป็น speed effect แปดสิบห้า แต่เราหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ของระเบิด <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปดันเอาทีหลัง คือบอสป้ายมันไม่ซีเรียสฮะถ้าเกิด ห้าเปอร์เซ็นต์มันไม่ก่อแตกหรือไม่ติด debuff อะเราว่าปัญหาไม่ใช่อยู่ที่อะไรปัญหาอยู่ที่เกมเนี่ยแหละไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่เรา แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตัวพวกตัว damage ธาตุไฟอะไรก็ได้ แล้วก็ healer หนึ่งตัว ซึ่ง healer เนี่ยของเราเลือกเป็นคณะคณะเป็น healer จาก Bloodstone เพราะเป็นธนูเราอย่างที่บอกไปว่าเกมนี้ ถ้าธนูมี Bloodstone คือคนนั้นจะเป็น healer ทันทีโอเคก็คือนี่ก็เป็น healer ของเราทำ crit rate แค่ เจ็ดสิบ ก็พอ เพราะว่าเรามีบอสเป็นธาตุไม้ เราชนะธาตุอยู่ที่ แปดสิบห้า เรามีใส่พุที่เป็นบวก crit rate สิบหก เราก็เลยทำแค่ เจ็ดสิบ ก็พอ แต่ของเราเพิ่งเปลี่ยนของมามันก็เลย crit rate ล้นหน่อยนะ ก็ไม่ได้จูนดีเท่าไหร่ เพราะว่าเอาแค่ลงผ่านนะบอสไม้คือตียังไงก็ผ่านอยู่แล้วเออก็เลยเอาไปลงลงใส่ใส่ไปแต่ถ้าแนะนำจริงๆก็เอาคณะเวลหกสิบ แล้วก็ skill ไม่ต้องอัพก็ได้ อาจจะอัพแค่ skill หนึ่งหรือ skill สามอะไรแบบนี้ แต่ว่าเน้นให้นิดนึงว่าเกิดว่าใครที่เอาลาดมานะ แนะนำให้เอาคณะ attack เยอะสุดในตี้ เพราะเวลาลาดกด skill สองมันจะดึงคณะ พอมันดึงคณะปุ๊บมันจะ heal ทั้งตี้เลย ซึ่งมันจะดีมากๆ แล้วตัวต่อมาก็คือบาวซึ่งบาวเนี่ยมีตำแหน่งแทนได้อีกตัวหนึ่งคือคือเบียร์ไฟนั่นเองเนี่ยนี่คือเบียร์ไฟแต่เบียร์ไฟของเรายังไม่ได้ใช้ละก็คือ เราว่ามันตำแหน่งถ้าเกิดว่าเทียบจริงๆนะบาวแรงกว่าดีกว่า แต่ข้อเสียคือบาวได้ใช้แค่ที่นี่ที่เดียว ไม่ได้ใช้ที่อื่นเลย ถ้าเกิดปั้นเบียร์ไฟอ่ะจะไปได้ใช้ใน Abyss ได้ใช้ในเขาวงกตซึ่งมันได้ใช้เยอะกว่า ถ้าเราแนะนำว่าใครมี สองตัวนี้นะ แล้วแบบไม่ซีเรียสเรื่องบอสป้ายเอาเบียร์ไฟดีกว่า เพราะเบียร์ไฟก็จบบอสได้เหมือนกันบาวเนี่ยเราไม่ค่อยแนะนำแต่คือมันดีกว่าตรงที่มัน skill หนึ่งมันตี สองเป้า คือบอสไม้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราตีเราตีด้วย damage เป้าเดียวมันจะหัก damage เอา เราจะไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราค่อยไปลงให้ดูอีกทีตอนท้ายคลิปอ่าก็คือประมาณนี้ แล้วก็ถ้าจะให้ดีสุด artifact ใส่เป็นใบนี้ก็คือไอเนี้ยใส่แทนได้ แต่ว่าไม่แนะนำถ้าดีสุดอะคือใบนี้ ใบเนี้ยดีสุดละคือเริ่มมาปุ๊บลด cooldown ลด cooldown ลด cooldown คือตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งก่อแตก ถ้าเกิดไม่มี สองตัวนี้เอาอะไรแทนได้บ้าง เอาใครก็ได้ที่ก่อแตก อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูก่อน มีใครบ้างที่สามารถแทนได้บ้าง ก็คือตัวก่อแตกปุ๊บ แนะนำเป็นธาตุไฟหรือไม้ แสงมืดได้ อ่า มีใครได้บ้าง อ่ายูฟิเน่ก็พอได้อเลนเซียได้ไหมไม่ค่อย work เท่าไหร่ ถ้าให้ดีควรจะเป็นตัวที่ตีหมู่ อ่า มีใครได้อีก เซริล่านี่น่าจะได้นะ เออเอาแต่เซริล่าก่อแตกน้อยมาก ไม่ไม่พอ เราว่าไม่พอ เฮลกาเฮลกาแล้วไม่ใช่ธาตุไม้อะถ้ามันธาตุไม้ล้วนโอเค เบลโลนาโอเคเราเบลโลนาได้ไปตัวก่อแตกแทนได้ แล้วก็มีใครอีก อ่า เคนไฟ เคนไฟเนี่ยก็ได้นะ เอามาแค่ก่อแตกเฉยๆอะเพราะ skill มันก่อแตกเยอะมาก แล้วก็ดิวก้าได้ไหม ได้ได้เอาดิวก้ามาแทนได้ แล้วว่าดิวก้าแทนได้แต่ต้อง ถ้าเกิดมันตายต้องเวลเยอะๆหน่อยนะเออต้องไปเวลให้มันด้วย เพราะมันอาจจะไม่ถึงพอพี่มอดได้ไหม ไม่น่า work <laughs> เอริกอสอ่าเอริกอสน่าจะได้ เอริกอสกับอ่าอิเซเลีย แล้วก็เอลเฟลได้เหมือนกันเราว่าเป็นพวกที่ใช้ได้ เพราะเป็นตัวตำแหน่งก่อแตก แล้วก็เดโกดีตรงที่มันมี target แต่ว่า cooldown จะนานไปหน่อย ก็ไปแก้ปัญหาเอาเอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตำแหน่งที่ตีหมู่เพื่อให้เคลียร์ไอไอตัว คริสตัล คือเราต้องตีคิตตันให้มันตีให้ damage ขึ้นนะถ้าเกิดเราตีคิตตันจน damage ขึ้นนะ เราจะสามารถทำให้มี nullify การ ulti บอสได้ ถ้าเกิดไม่มีนะ เวลาบอสมันกด ulti อ่ะมันจะได้ติดเป็นพิษเส้นประสาทอะไรสักอย่างไอ้นั่นน่ะมันจะทำให้ตีระเบิด ถ้าเกิดเราตีลูกแก้วไม่ทัน ดังนั้นเราควรจะเอาทีมที่มีตีหมู่แล้วก็มาช่วยให้ตีลูกแก้วได้ทัน แต่ว่าไม่ใช่ build นี้นะ นี่ build arena ของเรา ซึ่งเราไว้จะเบ็ดใน guild war ทำให้แบบคนมาเห็นว่ามันคือ build เมอร์เมอร์ไฟแล้วก็แบบโดนตุ้มเคาน์เตอร์ตายอะไรอย่างงี้ ซึ่งไม่ work ถ้าใช้ work จริงๆ ต้องเป็น build ที่เป็นแบบ damage แบบแบบไอเบาของเราก็ได้ เดี๋ยวให้ดูของเบาของเรา คือ build ประมาณนี้ อ่า build ประมาณนี้โอเค เนี่ย อันนี้ใช้ได้ ที่เป็นเมอร์ไฟนะ ก็คือ speed สองร้อย แล้วก็ damage ให้หมดเลย แล้วก็เอฟเฟกไม่ต้อง ไปลง attack ไปลง crit rate ดีกว่า แต่ของเราอย่างที่บอกไปว่าเราใส่พุ crit rate ทำแค่ เจ็ดสิบ แต่อันนี้ก็ยังไม่ถึงด้วยซ้ำแต่ว่าเราไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่าบอสไม้มันเป็นอะไรที่ง่าย คือต่อให้เอาทีมเนี้ยไปขนาดเมอร์ไฟที่เป็นแบบ set counter ไม่มี speed เลยเนี่ย มันยังทำ damage ได้ประมาณล้านสองล้านสี่ซึ่งมันเยอะมาก มันมันผ่านเงื่อนไขอยู่แล้ว บอสมันเลือดแค่ประมาณล้านแปดแต่ว่ามันก็ตีไปเกือบหมดแล้ว ถ้าเกิดตีไม่ตายก็สามารถเปิดตีนอกได้ ซึ่งก็เป็นทีมที่เราแนะนำแต่เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าถามว่าแทนใครได้บ้างก็อย่างที่บอกไป แต่ว่าจะมีเมอร์ไฟอ่ะที่ไม่ไม่ควรแทน เมอร์ไฟกับคณะเราว่าไม่ควรแทน แต่ถ้าเกิดคณะไม่มีบัสโตนให้ไปใส่ฮาเซลหรือทามารินแทน ฮาเซลจะดีกว่าทามาริน เพราะทามารินมันไม่สามารถดัน turn ได้ เพราะบอสมันห้ามห้ามดัน turn ดังนั้นใครมีฮาเซลเอาฮาเซลไปใส่แทน โอเค มาถึงตัวสุดท้ายกันบ้างคือตัวที่ปวดหัวที่สุดในบอสทั้งหมดก็คือเจ้าโมลอย คือโมลอยเนี่ยเป็นตัวละครที่ยากที่สุดในการตี เป็นบอสที่เราว่ามันเกิดมาเพื่อให้ผู้เล่นปวดหัวเว้ย นี่ขนาดโดน nerf มาแล้ว มันยังก็ยังยากอยู่ดี ทีมของเรามีใครบ้างก็คือจะมีเป็นอ่าเซซิเลียของเราใช้ลาแทนได้อย่างที่บอกไปอ่าคือบอสตัวนี้อย่างแรกสิ่งสิ่งที่สำคัญคือไม่สามารถใช้ passive ได้ แปลว่าอะไร แปลว่าไอตัวละครที่เป็นแบบนี้ไอคอนแบบเนี้ยเป็นกรอบแหว่งๆแบบเนี้ยจะไม่สามารถใช้ได้ ซึ่งมันจะตัด choice ไปเยอะมากแบบดูหน้าที่เป็นตัว damage ที่เอามาใช้ในท่าแสงได้ก็ใช้ไม่ได้เพราะมันโดน seal passive ซึ่งมันก็เลยเป็นบอสที่เราว่าปวดหัวเว่ยที่สุดเงื่อนไขมันน่ารำคาญที่สุด แล้วก็ของเราใช้เป็นสองหน่อนี้เดี๋ยวมันจะมี combo เดี๋ยวเราจะบอกว่ามีใครบ้าง แต่ของเราใช้เป็นเซริสที่ที่บอกไปว่าเซริสเนี่ยใช้ได้แค่ในบอสป้ายเท่านั้นเดี๋ยวเราใส่ artifact ก่อนห้า artifact เราแนะนำใส่เป็น Song of Star อ่าใส่เป็น Song of Star ใช้เอฟเอลแทนก็ได้นะ แต่ว่าเอฟเอลไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่า buff ดาบมันให้แค่ตัวมันเองคนเดียวไอเซริสเนี่ยมันจะดีหน่อยตรงที่มันมี skill หนึ่งดึงดึงคนมาหนึ่งคน ถ้ามันดึงเซอร์เมียมา มันจะได้ damage ฟรีๆเพิ่มเยอะมาก ซึ่งเซอร์เมียเนี่ยเป็น damage ใครแทนก็ได้ เอาตัวอะไรมาก็ได้แบบไบเคนก็ได้ เอาลูกะมืดก็ได้ แต่ไบเคนจะไม่ค่อย work ตรงที่บอสตัวเนี้ยมันจะแยกเป็น isolation ด้วยก็คือ buff ใคร buff มัน เราไม่สามารถเอาตัวละครแบบเอาเอลเฟลไป buff ให้ฮังตี้ได้ มันจะ buff แค่เอลเฟลคนเดียว ดังนั้นถ้าเกิดเราต้องการให้ buff ดาบให้ตัว damage ต้องเป็น buff จากตัวเองเท่านั้น ไม่รู้เงื่อนไขบอสตัวนี้จะจุกจิกไปไหน มันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมาก เป็นบอสที่เราบอกเลยถ้าไปดูตีนอกนะ จะเป็นบอสที่เลือด healthy มาก จะไม่มีใครตี เพราะมันน่ารำคาญสุดๆนะ แต่ก็เราเลือกเป็นเซอร์เมีย แต่ถ้าจะให้ดีสุดตอนนี้มีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือซาฮัก ซาฮักก็เอามาใช้ได้เราเห็นคนเอามาใช้อยู่ ซึ่งมันก็ดูไม่แย่นะ แต่ของเราใช้เป็นเซอร์เมียเพราะว่าของเราเป็น patch เก่าแล้ว ตั้งแต่สมัยก่อนที่ซาฮักจะมาปรับให้มันมีอะไรดีๆอ่ะ เออ ตอนก็เลย เป็นอย่างนี้ไปอ่ะก็ใช้เสมีไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นคาเมนโรสเป็นตัวตำแหน่งลบ buff อ่าก็ช่วยให้ลบ buff บอสแล้วก็oh my god เสื้อหายโอเคเราใส่เสื้อไปแล้วแต่เสื้อก็ค่อนข้างจะไม่ work เท่าไหร่แต่ก็ใส่ไปก่อนเราไม่มีอะไรอะไรจะใส่ละแล้วก็ใส่ไปอันนี้นี่ก็เพิ่ม damage แล้วก็บวก crit rate อีก สิบห้า ก็ได้ แปดสิบห้า มันก็ยัง ยังไม่คีย์บอสอยู่ดี แต่คิดว่าคงไม่เป็นไรมั้ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะ พอเงื่อนไขขั้นต่ำค่าแรงขั้นต่ำของนี้แล้ว ถ้าถามว่าทีมนี้มีใครแทนได้บ้าง อย่างที่บอกไปตำแหน่งหน้า เอาลาสมาแทนได้ เอา เอาแท้งไอ้ไหนก็ได้ที่แนะนำว่าจะควรจะเป็นแท้งที่มี buff ตัวเอง เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่แปะ buff ให้ตัวเองอ่ะบอสจะตีสองรอบ แล้วก็ทางที่ดีควรจะเป็นแท้งที่สามารถล้าง debuff ได้ หรือว่าจะสามารถเอา แปะ immune ตัวเองได้จะดีมาก ซึ่งอันนี้มี immune ตัวเองดีสุดๆ แล้วก็เอารีเลสมาก็ได้รีเลสก็น่าจะพอได้อยู่ เพราะว่าบอสมี skill โจมตีก็อาจจะได้ barrier ฟรี แต่ก็เป็น barrier ตอนที่บอสกลางโลกคงไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ แล้วก็สองตัวนี้ใครแทนได้ไปอีก ถ้าเป็นปกตินะ เราจะเห็นตี้แบบฟรีๆเลยคือเอาเฮลกามาแทนเซริสอ่าก็คือเป็นเฮลกาใช่ไหม เฮลกามาแทนเซริสหรือเอาอิเซเดียมาแทนก็ได้ มันจะวนๆอยู่ สาม ตัวเนี้ยก็คืออิเซเดียเฮลกาแล้วก็คาเมนโรสเออก็แบ่งๆกันกันไปว่าใครของตัวไหน แน่นก็เอาตัวนั้นมาใส่เออแต่ตอนนี้มีลูก้าลูก้ามัน ลูก้าใช้ในบอสตัวนี้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันดันดันเพื่อนไม่ได้ มันดันดันไม่ขึ้น เพราะมันห้ามมันโดน isolation โดนแบบติดโควิดอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเป็นของเราเราว่า work สุดก็คือไอเนี่ยคาเมโรสกับ เซริสเซริสมันดีตรงที่ถ้าเรา build speed เยอะมันดึงดึง damage รัวๆเลย เราซึ่ง สอง ตัวเนี้ยเป็น damage แล้วตัวเนี้ยเป็นตัวเกราะแตก มันจะทำให้ดีมากๆ แล้วก็คาเมโรสเนี่ยมันดีตรงที่ถ้าเกิดว่าใคร build เป็น damage ดีจริงๆนะ เวลามันกด skill อะถ้าเปลี่ยนคลาสแล้วมันจะเป็นบวกไอ้ buff gap ด้วย มันจะเริ่ม turn มาจะ buff gap เห็นไหมเป็นขั้นสูง ห้าเปอร์เซ็นต์โหคงจะติดให้ <laughs> คงไม่ติดเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดติดขึ้นมาก็ได้ damage ฟรีๆ ซึ่งมันก็ดีมากๆ แล้วก็มันผลักบอสด้วยแต่ผลักไม่ได้นะ พูดเป็นงั้นแหละ แต่ก็เผื่อว่าจะไปลง ปั้นไปลง Abyss ชั้นชั้นแรกๆครับพุ่มใหม่พุ่มใหม่คือใช้ตัวนี้ไปลง Abyss ได้ แต่ว่าไม่เกี่ยวกับอันนี้ แต่ก็คือบอกให้รู้ว่าปั้นไว้เพื่อมาลงอันนี้ได้ ไม่ต้องเสียดายว่าตัวนี้ปั้นมาไม่ได้ใช้อ่าอะไรแบบนี้ แล้วก็ artifact ถ้าเกิดว่ามีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือ มันจะมีให้ save กว่านี้ถ้าเกิดตี้มันเบิ่มง่ายใช่ไหมแบบตัวตีตีนี้ตีหน่อยจะตายให้เอาใบนี้มาแทนก็คือใบนี้จะเป็นนี่ใบนี้กุหลาบโชคเลือดก็คือใบนี้จะเพิ่มประสิทธิผลทำให้เรามีประสิทธิผลเพียงพอที่จะติด debuff แล้วก็หลังโจมตีเดี่ยวจะจะมอบ debuff สัมผัสแวมไพร์ซึ่ง debuff นี้คือเราเวลาเราทีมเราตีศัตรูมันจะดูดเลือดอ่าทำให้เราดูดเลือดเพิ่มได้ ดังนั้น อย่าเอา healer ไปแก๊งนี้ห้ามมี healer เพราะว่าบอสห้าม heal เป็นแบบมันโดน isolation อย่างที่บอกถ้า heal มันจะ heal ได้แค่ตัวเอง คนอื่นจะไม่ heal แต่ว่าบอสจะมี passive ที่จะทำให้อ่าเดี๋ยวเราดูก่อนนะ บอสจะมี passive ที่ทำให้อ่าเวลาเราตีบอสเนี่ยมันจะตีตีแล้วดูดเลือด แต่มันบางทีดูดเลือดไม่พอเนี่ยมันจะโดนโดดเดี่ยวคือแยก buff แล้วก็โดน seal passive ด้วยแล้วบอสตอนนี้ควรโดน nerf อย่างอย่างมาก ดังนั้นสมาเกตถ้าฟังอยู่คุณ nerf ไอ้นี่ซะไม่ nerf อะไรสักอย่างก็ต้อง nerf อะแบบเอา defense ออกไปด้วยเพราะเวลาเวลาตีบอสครั้งแรกบอสจะกาง defense ทุก turn ทุกหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn oh my god คือแบบน่ารำคาญมาก มีทั้งไอ้นี่แล้วก็ยังมีจุกจิกอีกเยอะไปหมด แล้วก็ให้มันแค่ดูดเลือดที่มันดูดนิดเดียว ถ้าเกิดตัว damage เราตีไม่แรงพอ ก็ดูดเลือดไม่ขึ้นเลย เป็นอะไรที่ปวดหัวเวยมาก แล้วก็ถ้าเกิดจะไปดูคลิปคนอื่นนะเขาแนะนำทีมเนี้ย บอกเลยว่าเซริสอะ speed ต้องประมาณ สองร้อยแปดสิบถึงเก้าสิบ เพื่อให้ one shot บอสได้ ถ้าไม่ถึงอาจจะทำ achievement ไม่ได้ เพราะมันจะมี achievement ให้ทำ damage เป็นล้านล้านสามใช่ไหมเราจะไม่ได้เท่าไหร่ แต่คือมันสามารถเอาทีมเนี้ยไปทำได้ แต่เซริสต้อง speed เร็วสุดใน ไอ ดี เอาของที่เร็วที่สุดอะมาใส่ให้มัน มันถึงจะทำได้ แล้วก็เซอร์เมียต้องแรง crit rate ต้องเสถียรกว่านี้ แล้วก็ถ้ามีทางเลือกอีกรู้สึกจะมีลูลูกะน้ำด้วย อ่าลูลูกะน้ำซึ่งลูลูกะน้ำนี่ก็เป็น damage ตัวก่อแตกที่ดีเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่ได้ปั้นนะก็นั้นก็ช่างมันเถอะ แล้วก็สามารถไปดูสถิติได้ เดี๋ยวบอกไว้เผื่อคนอื่นไม่รู้ว่าสถิติสามารถดูได้ว่าบอสแต่ตัวบิวยังไง แต่อย่างที่บอกไปว่าเซิร์ฟมันล่ม <laughs> เรากดดูไม่ได้ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครกดดูแล้วขึ้นก็สามารถดูตรงนี้ได้ แต่เอาไปว่าให้ดูทีมของเราก่อน อ่ะเดี๋ยวเราไปลงให้ดูอย่างละตัวธาตุละตัว อ่ะตัวที่มันถึกๆดี กว่า
There are already several other expedition teams hard at work.
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาตัวที่มันถึกๆ แบบคนนี้อ่าคนนี้น่าจะถึก อ่าเดี๋ยวเราไปดูให้ดู phase กลาง barrier ก่อน คือ phase กลาง barrier เนี่ยจะเป็น phase ที่ค่อนข้างปวดหัวเว่ยตรงที่ มันกลาง barrier แล้วมันทำให้เรา damage ไม่ขึ้น
Didn't want to have to do this, but it seems I have no choice.
สกอร์มันจะไม่ขึ้น เพราะมันติด โล่บอส โล่ barrier ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเราว่า บอสตัวนี้มี mechanic น่ารำคาญเยอะเกินไป อย่างน้อยควรเอา
Disappear, evil one.
อะไรสักอย่างออกแบบ อย่างน้อยควรเอา seal ออก ไม่ก็ isolation เนี่ยเอาออกไป ให้มันบิวง่ายขึ้น
I'll take you somewhere nice.
ไม่งั้นบอสตัวนี้มันน่ารำคาญมาก
So be good and follow
เออ คือบอสตัวนี้บอกเลยเป็นตัวเดียวที่ทำ damage ได้น้อยมาก คือเซิร์ฟ global ของเราทำได้แค่สองแสนในขณะที่ตัวอื่นเราทำเราทำได้เจ็ดแสน
There is no mercy in a real fight.
<laughs> คือต้อง แบบเป็นทีมเฉพาะทางมากๆ ต้องปั้นสุดจริงๆอ่ะ
How naive.
แบบ คาเมโรนี่ถ้าเวลแค่ห้าสิบบางทีมันก็ตาย เพราะมันไม่ถึกพออะไรอย่างเงี้ย
Lance of Steel.
แล้วบางทีถ้าเกิดติด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ debuff ไม่มา ก็บึ้มเหมือนกันเป็นอะไรที่
Help.
ปวดหัวเวยมาก
On my way.
โอเค ดึงเซอร์เมียดีมากๆ โอเค ตีเบิลเซอร์เมียจะมีตีเบิล ด้วย
You can't run from me.
ซึ่งดีมาก โอเค อ่าชูมือ
You owe me one now.
ulti อีกรอบ
Can you hold out much longer?
อ่า รอบนี้มี buff ดาบ อ่า buff ดาบไป
Shall we bet on it?
เนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บ เดี๋ยวบอสมันจะกางโล่ ตอนที่บอสมันมีโล่มันจะช้า
Assist me.
เราสามารถตี บอส
I got this.
ได้ฟรีๆเลย เป็นแบบช่วงหลอยฟรี แล้วก็ มันจะพอมันตี barrier เสร็จอะบอสมันจะใช้ ulti อันนี้ เออ
A little help?
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราล้าง barrier ไม่ได้
Retribution.
ตี barrier ไม่
It can't be helped.
แตกบอสจะ ulti แรงมาก แล้วตีเหมือนจะบึ้ม
This is going to hurt!
เออดังนั้นควรจะตี barrier ให้แตกด้วย แต่มันจะเป็นช่วงที่บอสมันช้า มันสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้
Almost there. Owe me one. This is why you should have listened to me.
โอเค เราไป ห้า buff แล้ว โอเค เนี่ยห้า debuff อย่างเงี้ยมันค่อนข้างอุ่นใจ
Give up now.
แต่ถ้าใจดีกว่านี้ทีมเราเราว่าควรจะทำเซริส speed สองร้อยแปดสิบ มา เนี่ยจะจะจบบอสได้เลย อ่านี่บอสกลาง barrier เห็นไหมนี่ คือ barrier ของบอส
I will break through.
แล้วตอนที่บอสกลาง barrier มันจะไอ้นี่ด้วย พันธนาการ
Help.
มันจะให้เซริสกด skill สองไม่ดัน turn ห้าสิบ ซึ่งเป็นอะไรที่ปวดหัวสุดยอดเลย <laughs> บอสมันแบบเอาทุกเม็ดอะตัวเนี้ยเราบอกเลยมันเอาทุกเม็ด มันน่าเป็นตัวที่โดน nerf คือก่อนที่ จำ
You'll be destroyed.
เมื่อปีที่แล้วเขาบอกว่าจะทำไปแล้วบอสป้ายประกาศเวลสี่มา แล้วว่าก่อนจะทำเวลสี่ nerf ไอ้นี่ก่อนเลย
Assist me.
ถ้าจะเอาเวลสี่มาแล้วบอสยังเป็นแบบนี้แล้วว่าตัวนี้เกินไปหน่อย แล้วว่าไอเนี่ยควรจะเป็นเวลสี่ด้วยซ้ำถ้าเป็นสภาพตอนเนี้ย โอเคเนี่ยแล้วก็ตี ไป อันนี้ของเราตี
How about we try a little harder?
barrier แตกแล้วเห็นไหม บอสยังไม่ได้ turn เลยเพราะบอสมันช้ามาก
Enough.
จะเป็นช่วงเก็บแต้มช่วง barrier เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นมือใหม่นะแล้วตี barrier ไม่แตกนั่นน่ะเป็นช่วงที่ทำลายแต้มมากๆเออ ไอเนี่ยมันจะดีสำหรับคนที่มี
Sorry,
speed เยอะ
but I have no intention of losing.
ของเรามันวนหายหลาย turn ว่าเรามี debuff เยอะแล้วเราก็มี speed เยอะด้วยอ่ะโอเคเรียบร้อย
Why don't you beg For forgiveness.
อ่าตีอีกรอบก่อน แล้ว เดี๋ยวบอสจะ
Oh, wait,
ulti แล้วตอนบอส
it's already too late.
ulti นะ มันล้าง debuff ทั้งหมดด้วยเนี่ย debuff ทั้งหมดที่เราทำมา หาย ไม่กอด <laughs> ชีวิตช่างน่าเศร้าแล้วดูมี buff defense โอ้โห ตีไม่เข้า ไม่ก็ตัวนี้
This way.
nerf บอสตัวนี้ซาสมัยเกตห้าดูคลิปนี้อยู่ โอเค ตอนนี้เราไปห้า buff แล้ว อันนี้ลบ
Lance of Steel.
buff แล้วอ่า โลหาย แต่ว่าตอนนี้ไม่มีก่อแตก ดึงเซซิเลีย
I got this.
ไม่ใช่
I'll destroy
เดี๋ยวรอเซซิเลียบน turn มา แล้วมันก็จะได้ก่อแตกก่อแตก สวย ต้านทาน นี่ขนาดทีมตึงๆนะเนี่ย speed สองร้อยห้าสิบ ของเข้มๆ
I'll be you.
ยังได้แค่ประมาณนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวเราว่าตีน่าจะใกล้บึ้มแล้วอ่าแล้วก็อันนี้ไม่มี
Assist me.
immune แล้ว อาจจะยากหน่อยแต่เกิดว่าใครกดมือนะเราว่าลาดดีกว่า
On my way.
เพราะว่าถ้า เกิดเอาลาดมากดมือมันจะง่าย
It can't be helped.
มันมี soul burn ที่กดทุก turn ถ้าใครจำแลกเกอร์ซิก้านะเอาลาดมาแทนเลยคุ้มกว่า
This is going to hurt!
โดนแค่บาดแผลเลือดไหลนิดหน่อยก็คงไม่เป็นไรมั้งเออ
Let's fight together. Nice. Keep watching, everyone.
โอเค ก็แตก target เนี่ยเต็มข้อละเซเมียเรา
No mercy. In a real fight!
สู้ เจ็ดหมื่นหก
I'll take you somewhere nice. So be good and follow me.
ของเรานี่น่าจะได้ล้านกว่าเออแต่ว่า
How naive.
เงินก็ได้ล้านกว่าเนี่ยมันจะเข้า phase จังหวะมันจะพอดีกันกับตอนที่บอสมัน พัฒนาการเซรียมก็จะไม่ดัน
Disappear, evil one.
turn มา เออเราน่าจะปิดบอสได้นะ
Help.
แต่ทีมนี้เน้นดวงหน่อยเพราะว่าเซซิเลียเป็นตัวเดียวที่ก่อ แตก
You can't run from me.
แล้วก่อแตกมันประมาณห้าสิบหรือเจ็ดสิบห้าเนี่ยแหละเราจำไม่ ได้
Grant me the strength to destroy evil.
น่าจะเจ็ดสิบห้าถ้าเกิดว่ามี debuff อะไรสักอย่าง อ่าโอเคตีไป
Assist me. You owe me one.
โอเคได้ประมาณล้านน่าจะได้ล้านสามให้เราเดานะถ้าเกิดไม่มีคนอื่นมาตีมันได้ประมาณล้านสามล้านสี่โอเคแต่ว่ามันแล้วแต่ดวงด้วยโอเคนี่ก็คือ ทีมโมลของเราแล้วก็
Not many can be trusted with a task like this.
ต่อต่อไปบอสน้ำ อ่าเดี๋ยวให้ดูบอสน้ำก่อนบอสน้ำเนี่ยเราสามารถ
Lucky we've got you.
one shot ได้เลยแต่ว่า เพื่อ เดี๋ยวเราหน้าแตกเอาสักคนนี้กันนะคนนี้กำลังดีคือบอสน้ำเนี่ยเรา one shot ได้คือเราเคย one shot แล้วด้วยทีมนี้แต่ว่า ไม่บ่อยคือมันจะมีโอกาสแป๊กเยอะ ไม่รู้เพราะอะไรน่าจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ artifact ให้มันดีๆหรือเปล่าเออถ้าเกิดว่าเราใส่ artifact ให้ดีแล้วก็ไอ้
You little...
ริวก้าเวลหกสิบเนี่ยมันจะเวล
And you!
มันจะเป็น damage เต็มข้อเลยแล้วมันจะโอเค เนี่ยเนี่ยมันจะ
I look silly, don't I?
ดึงแรมมา ได้ turn เลย เนี่ยมันดีมากๆถ้าเกิดใครไม่มีแรมนะไอ้ไม่มี เอาจริงๆมันมีทางเลือกเยอะเอาแบบริวก้า
Don't look
เอ่อรถไม้ก็ได้นะเอารถไม้มาดึงก็ได้แต่อาจจะต้องกดมือเพราะเราไม่รู้ว่ารถไม้มันดึง
May the light
skill สามมาดึงอะไรก่อน
free you from despair.
เออดังนั้นก็ต้องศึกษาให้ดีไปลองหาทีมมาแต่ละว่าทีมเนี้ย
For Lady
ทีมประมาณนี้โอเคสุดแล้วเปลี่ยนแรมเป็นซิดไม้สำหรับมือใหม่ดีมากๆแล้วก็ถ้าไม่มีโรอาน่าไปหามาซะ <laughs> ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็หาเอาคูริมาแล้วก็ต้องหา healer มาด้วยถ้าเกิดว่ามีคูรินะเราว่าเอาริวก้าใส่บัตสโตนน่าจะฮิวทัน แต่ว่าเรื่องของบอสป้ายเนี่ยไม่ต้องเอา damage เวอร์มากก็ได้แค่สักสามแสนเราก็ไม่น่าเกลียดแล้วถ้าไปตีที่นอกอะ ถ้าไปตีที่นอกเราได้สัก สามแสนนี่เราก็ถือว่าโอเคละ โอเคแล้วก็โรน่ามาดีด้วยตรงที่ถ้าเกิดว่าเราตีบอสครบหกรอบอ่ะมันจะผลัก
Please, leave it to me.
มันจะเคาน์เตอร์มาแล้วมันจะดัน turn ทุกคนเลยเพราะว่ามันดัน turn จาก passive โรน่าแล้วก็มันจะ
Watch your mouth.
heal ด้วยอ่า
If you want to live.
ดังนั้นคือการได้ heal จากตีนี้ก็คือมี สอง อย่างคือ ulti จากโรน่าแล้วก็บอสผลักเคาน์เตอร์ก็คือเราต้องตีให้ครบหกรอบเนี่ยมันจะขึ้นเป็น stack เห็นไหมความเจ้าเล่ห์ ของปีศาจ
I'll focus on one at a time.
ต้องให้มันวน turn ให้ทัน
すべ
ซึ่งปกติมันจะวนทันนะแล้วก็เคาน์เตอร์มาแล้วก็จะ
もう手遅れ。
heal แต่บางทีถ้าเกิดโรน่าเลือดไม่เต็มเงี้ยเวลาบอสตีปุ๊บโรน่าจะตายเลยเพราะมันจะแบบรับ damage ไม่ไหว oh my god นั่นเมื่อกี้เราไม่ขี้เหรอ <laughs> oh my god เฮลกาเนี่ยคราวนี้เขาตีหกรอบแล้วเคาน์เตอร์อ่ะ
Don't look down on me!
少しは役に 立ちなさい。
Are you alright?
คือเฮลกามันจะมี buff crit rate ถ้าเกิดว่าเรา เลือดเกินห้าสิบ
Not so sure about this,
สงสัยเมื่อกี้ไม่ถึงห้าสิบมั้ง
but...
<laughs> มันก็เลย <laughs> มันก็เลยไม่เขาไม่คีไม่ก็โอเคอันนี้จบ phase นี้ละ
Don't take it personally.
วนอีกรอบก็คือให้ดัน turn
It's just business!
คนที่เป็น damage damage จนผักสุดซอยเลยอ่าแล้วเราก็
Generous Rekos,
เอาริวก้าดึงไหมริวก้ามีไ
please protect us.
อ้ skill สองไหม
I'll show you what I've got.
อ่าเห็นไหมอันนี้ดึง skill สองดึง
Are you
อันนี้ skill สามน่าจะสอง turn ต่อไป
Here!
เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไอไอดอลเชียร์มามันจะช่วยดันเพิ่มด้วยแล้วก็แรมถ้าเกิดว่าใครอัพ skill สองเต็มนะมันจะไม่โดนผลักด้วยว่าจะผลักไม่ไปแต่เราไม่จำเป็น
Down
overkill เกินไปแค่นี้มันก็ผ่านละแค่นี้มันก็เกือบ one shot ได้ ละอ่า
I look silly, don't I?
อ่านี่ดึงละอ่าดึงปุ๊บแล้วก็ตบปาบแล้วมันช่วยช่วยทีมได้ด้วยด้วยตัวไออ่า
Why, you little?
แรมเนี่ยมันมีทั้งก่อแตกแล้วก็มี buff gap แล้วก็มีดาบหักถ้าก็ถ้าเกิดบิวประสิทธิผลไว้นิดนึงก็โอเคละแต่ไม่ต้อง
Be you
ใส่ให้มันก็ได้เอาจริงๆประสิทธิผลเอาจากไอแผนของมันก็โอเคละอ่าของเราน่าจะตีตายได้นะ
I'll focus on one at a time.
避けられるはずがない。
อ่าไม่น่าตายพอบอสจะเดทละน่าจะได้ประมาณเกือบเกือบตายอ่าตายไหมเนี่ยบอส late ละถ้าเกิดบอสมันสุดหลอดคือมันมาคับ fail มันไม่มีทางรอดไม่มีอะไรรอดไปได้
Down on me!
อ่าต่อมันป้องถ้าเดลก้ามี skill ดึงอ่ะได้
Please, leave it to me.
ไอ้ดึงไม่ถึง
Watch your mouth.
<laughs> เรียบร้อยโอเคเหลือ แค่นี้เหลือตึ้งหนึ่งโอเคแต่ก็ถือว่าโอเคกว่าเห็นไหมมันจะบังคับตาย
If you want to live.
で終わり。
เดี๋ยวมันยาวเกินไปโอเคตัวต่อไปธาตุไม้อ่าเดี๋ยวเราไปดูธาตุไม้กัน
There are already several other expedition teams hard at work.
โอเคธาตุ ไม้ อ่าทีมไม้ของเราธาตุไม้เรา one shot ได้เราเอาของคนนี้เลยที่จริงปกติเราจะไม่ตีคนที่ไม่ทำ damage อย่างนี้นะถ้าเกิดว่าอ่าเดี๋ยวเราขอนึกก่อนนะอ่าไม่เป็นไรมั้งคงตีตายแหละเพราะปกติถ้าเกิดใครที่แบบกดเป็นศูนย์คะแนนน่ะถ้าเกิดว่าคนอื่นน่ะได้ศูนย์คะแนนแปลว่าคนนั้นน่ะคะแนนยังไม่โหลดอาจจะกำลังโหลดอยู่
You'll be destroyed.
อาจจะกำลังตีอยู่แล้วแบบคะแนนยังไม่ขึ้นอะไรแบบนั้นน่ะแต่เกิดว่าคนเปิดห้องอ่ะคะแนนศูนย์คือคนเปิดห้องอ่ะเขากดเข้า แล้วออกเลยแล้วก็เปิดตีซึ่งอย่างเงี้ยเราว่าเป็นอะไรที่
Are you ready, my lady? Trivial fools.
ค่อนข้างเห็นแก่ตัวกันไปหน่อยปกติเราจะไม่ตีคนแบบนี้เพราะมันเห็นแก่ตัวแต่ว่าวันนี้เราจะมา showcase ทีมของเราก็เลยจะ
Bombs
ลองดูว่าก็เลยตีไปเถอะหาคนที่มันไม่มีคะแนนจะได้เห็นแต้มๆไปนะแต่จริงๆคือแบบเนี้ยไม่ควรทำอย่างน้อยควรตีเท่าที่ตีได้แล้วก็ไปกดแชร์ซะมันเสียเวลาแป๊บเดียวเพราะว่าตอนฟาร์มไมเวิร์นอ่ะมันก็แค่กดฟาร์มแล้วฟาร์ม background แล้วก็มากดเปิดบอสป้ายแล้วมาตีหน่อยมันก็ไม่เสียหายอะไรแล้วค่อยไปเปิดตีนอกเอามันจะดีกว่าแบบเนี้ยแล้วแบบนี้มันแบบดูค่อนข้างเห็นแก่ตัว
Fall away.
นะแต่ว่าเราจะตีไม่ตายก็ได้เพราะว่าเมอร์ไฟของเราไม่ใช่
Magnificent.
build ที่เป็น optimize ถ้าเป็น build optimize ของเราอ่ะจะเป็นสายที่เป็น speed สองร้อยแล้ว full damage นั่นน่ะตีตายแน่นอนแต่เห็นไหมเมอร์ไฟยังไม่ได้ turn เลย <laughs> คือแบบทีมนี้มันจะไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่ถ้าเกิดเมอร์ไฟยังเป็นสายแบบอย่างนี้อยู่แต่คิดว่า เมอร์ไฟอย่างเงี้ยเราชอบตรงที่มันกันบ้านได้ใน guild war แล้วก็ใน อาร์ พี เอ เวลาหยิบมาแล้วคนชอบเอาตีไอ้นี่ถ้าพอมันตีไม่ตายมันก็จะโดนแบบ เมอร์ไฟสอยเอาได้เออเคาน์เตอร์ทีหนึ่งตีบึ้มอะไรเงี้ยเคาน์เตอร์หนึ่งแล้วก็ เคาน์เตอร์สองเรียบร้อย
My lady?
ดับดิ้น
I'm gonna be in so much trouble after this.
โอเค เดี๋ยวเราอธิบายแค่ mechanic บอสต่อด้วย
Oh, well.
ก็คือ เห็นไหมมันจะมีเจ้าลูกแก้วเนี่ยเนี่ยมันจะมีให้ตี
I will break through.
จำนวนรอบที่มันบอกของเราอีกสองรอบอ่าเดี๋ยวหนึ่งรอบแล้วนี่สองรอบไหมนี่สองรอบเห็นไหมนี่คือ buff ที่มันบอกเห็นไหม อ่าเคาน์เตอร์ด้วย ของเราตีได้ buff ไปแล้วก็คือไอ้ buff สีฟ้านี่เห็นไหมมันจะเป็น buff สีฟ้าอ่าเดี๋ยวให้ดูในนี้จะเห็นง่ายกว่าก็คือเป็น buff นี่สารภูมิคุ้มกัน เนี่ยมันจะช่วยให้เราไม่โดน
Bones to sand.
damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดปัจจุบันแต่ว่าเลือดเราจะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่า เราไม่สามารถล้างได้ ซึ่งไอสารไอเนี่ยมันได้ตอนไหนก็ได้นะได้ก่อนที่บอส ulti ก็ได้ห
Are you ready, my lady?
รือจะได้ตอนที่หลังบอส ulti ไปแล้วก็ได้แต่ว่าต้องให้ได้มี
Trivial fools.
buff อันนี้ตอนที่เราก่อนจบ turn ดังนั้นสำคัญมากต้องมี buff อันนี้ซะแต่ว่าเกิดว่าใครเล่นทีมที่มันเป็นแบบตีหมู่แบบเนี้ยยังไงมันก็ได้ครบอยู่แล้วเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมไอ้นี่ก็ตีก็ตีสองเป้าอันนี้ก็ตีสองเป้าบาวก็ตีสองเป้าเซซิเลียก็มี skill ตีหมู่ทั้งสองอันมันพออยู่แล้วเห็นไหมมันเหลือเฟือเลยมันวนได้แบบทันแบบสบายๆเห็นไหมพอมีปุ๊บมันก็จะไม่เจ็บเท่าไหร่แต่ว่าบอสก็ยังโล buff เราอยู่ดีแต่บอสจะไม่ล้าง debuff ตัวเองนะ
Fall away.
Magnificent.
มันมีล้าง debuff ตัวเองไหมเราจำไม่ได้ว่าบอสตัวนี้มีล้างไหมแต่คือบอสบางตัวเวลามัน
Lance of Steel.
ulti มันจะล้าง debuff ตัวเองด้วย แต่เหมือนธาตุไม้จะไม่
I guess it's Nana's turn.
ล้างแต่มันจะโล buff เรา
Here comes the grand
แทน แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าบอสพัฒนาการเอาทามารีนมาไม่มีประโยชน์นะบอสตัวนี้ทามารีนนี่มีประโยชน์น้อยสุดเลยเอาฮาเซลยังโอเคกว่า ฮาเซลเวลแค่ห้าสิบก็ได้เอามาเล่นแทนก็โอเคละ โอเคเอ่อ ตอนนี้ทีมก็ยังดู healthy อยู่ แล้วก็ที่คณะมัน heal ดีอะเพราะว่ามันตีสองเป้าบัสโตนะมันจะ heal แรงตามเราตีหมู่ซึ่งมันตีคิตตันด้วยถ้าเกิดเราตีคิตตันเราก็ได้
My lady?
heal รักไอ heal จากคิตตันด้วยถ้าบอสก่อแตกก็คือแบบกดตีปุ๊บเลือดเต็มแน่นอนอ่า combo นี้เลยเลยว่าเป็นอะไรที่มันค่อนข้างทำง่ายแหละ แต่อาจจะยากหน่อยตรงถ้าไม่มี Bloodstone ก็เอาฮาเซลมาแทน แล้วก็หาเบียร์ไฟหรือว่าบาวมาใส่ช่องตัวนี้
You'll be destroyed.
ก็จะแบบ จบสบายเลย ซึ่งบอสตัวนี้เราจำได้ว่าใช้แค่ประมาณล้านสองหรือล้านสี่เราจะไม่ได้ว่าเอาเท่าไหร่เอ็กเวแดกเกอร์ซิก้าแต่มันทำได้ง่ายอยู่แล้ว เพราะปกติเรา auto ทีมนี้ก็บอสตายตลอดหรือว่าเกือบตายโคม่าถ้าเป็นเมื่อก่อนอะมันตายชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปเมอร์ไฟ
Bombs away!
โดนกลายเป็นสาย arena ไปแล้ว
Oops,
ซึ่งเมอร์ไฟมันมีแค่
did I forget to ask first?
ทุกคนมีแค่ตัวเดียวก็ช่วยไม่ได้ โอเค ประมาณนี้กัน อ่ะบึ้มแล้วได้ประมาณล้านสามแต่อย่างที่บอกไปถ้าเกิดทำเมอร์ไฟของเอาเติมตายให้คนแล้ว <laughs> ถ้าเกิดทำเมอร์ไฟเป็นสายแบบ
Obey me. I will break through.
damage อะ speed อะมันจะแรงกว่านี้ มันจะดีกว่านี้ เพราะมันต้องเป็นตัว
I'm gonna be in so much trouble after this.
ตัว buff ดาบให้ตี้ buff ดาบให้คณะ ต้องเร็วกว่าคณะเพื่อเอา buff ดาบโอเคบึ้ม บึ้มแล้ว
Disappear, evil one.
บอสดับศูนย์ด้วยยังไงเมอร์ไฟก็ไม่กลับมา passive ของมัน อ่าตาย ตัวเดียวที่จะรอดคือเครอน แต่ก็ก็รอดได้แค่ turn เดียว ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ อ่าโอเคล้านสี่พอดีเป๊ะ โอเค ก็ครบกันเรียบร้อย
Oh, you think it's too much to handle alone.
แล้วทั้งหมด
Don't worry, you'll have plenty of help.
สามตัวทีม ของเราเอาไปว่า ใครมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากถามว่าตัวไหนแทนตัวไหนได้แบบ ตัวนี้ไม่มีสามารถเอาไหนแทนได้บ้าง แต่ถ้าจะปกติ ถ้าเป็นตัวสามสี่ดาวที่มันที่เราใช้อะเราแนะนำว่าไปปั้นมาดีกว่าเยอะเออเพราะเราจะเลือกตัวที่มันดีที่สุดมาเข้าทีมของเรา โอเคเอาไปว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย